สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ นี่ครับงานยาวเลยนะฮะ ที่น้ำรั่วนะเมื่อวานเราแยกกันอยู่นี่
เออขึ้นนอกขึ้นใน
ให้เราแยกกันอยู่นี่ อันนี้เราเอาเฉพาะตัวไอ้นั้นออกแล้วก็ นี่ครับ ต้องต่อน้ำเข้าไปด้านนอกเพราะว่า เขาเทปูน นะฮะ วางท่อน้ำลอดใต้พื้นนะมันจะแตกใต้พื้นนะฮะเราต้องเดินใหม่ต้องงอขึ้นมาเนี่ย ลอยไปนะฮะวางลอยไปนะ โอ้ทำอย่างนี้ตายเลยเวลาซ่อมบำรุงนี่ยากฮะ เนี่ยต้องเจาะ เจาะเข้าไปเลย เจาะงอเข้าไป หาพวกสายชำระเป็นห้องน้ำนะ อ่าสายอาบน้ำสายอ่าชำระ สายชักโครกนะเราต้องเอาน้ำเข้าไป น้ำดีนะฮะ เนี่ย ขุดหามาแต่โน้นนะฮะ <coughs> ขุดหามาแต่เนี้ย <coughs> ไอ้หาท่อไปยังไง ว่าจะใส่วาล์วดักตรงนี้ก็หาไม่เจอนะ เพราะว่าเห็นลายอ่า ลายน้ำอยู่นี่นะเข้าไปห้องครัวเราก็คิดว่าจะมีสามทางตรงนี้นะก็จะต่อลอยไปเลย สรุปไม่เจอ <laughs> เจอมันอยู่ใต้พื้นนู่นน่ะใต้คานนะ ต้องตัดใหม่ต่อใหม่หมดเลยฮะ โอ้ยทำบ้านอย่างนี้ก็นะตอนซ่อมบำรุงจะยากนะฮะ ก็ ท่านใดที่จะสร้างบ้านก็จำไว้เลยนะฮะ น้ำกับไฟเนี่ยเดินเป็นไปได้เดินด้านนอกเอาไว้นะครับ น้ำกับไฟ อย่าไปวางใต้พื้นที่เราเทปูนทับนะอย่าไปวางเป็นเด็ดขาดเนี่ยนะฮะ
อันนี้ไม่ใช่เลย
ก็ทีแรกคงจะไม่วางแผนนะช่าง มันต้องเดินเป็นลายเอาไว้นะครับ เป็นไรตีเป็น นะเป็นอะไร เป็นท่อธรรมดาเนี่ยอ๋อนี่ไง อะไรเลยทุบยาวมาเลยเนี่ยทุบยาวมาเลยเออ ยังไงเราก็ซ่อมอยู่แล้ว
ใหญ่มันป้าง่ายไว้มันก่อง่ายเลยแดงใส่ก่อ
เออนั่นแหละ
อีแดงก่อไป
<laughs> เออ
ตายเนี่ยไปอีก
จะเอาไงทีนี้อิฐแดงก่อนนี่
อีแดงก่อเลย
มีไหม
มายัดยัดยัดเออใช่
ได้ไหมเออ นั่นแหละ
ใหญ่ครับ
เนี่ยเราเราตัดแล้วเราจะต่อเข้าไปแค่นี้เอง
อันนี้ไม่ใช่ของ
อ่าไม่ใช่ เราเดินใหม่ของเราเลย
ผมเอามาวาง
นี่ครับคือความยากลำบากนะเนี่ย เวลาซ่อมบำรุงจะยากอย่างนี้นะฮะต้องทุบกำแพง <laughs> นี่ครับ อ่ะจะขยายให้ดูนะ นี่ครับ
ไอ้เนี่ยเขาทำกันดีว่ะ
<laughs> นู่นนะครับ
เอาท่อมาดิ ผ่านจะเป็นยังไงไง ใส่ตรงนี้ก่อนเอ้ยอันนี้ได้เลย
ใส่จากข้างในมาก่อน นี่ครับไม่ต่อเอาไว้นะ โอ้ย ตายเลยอย่างเงี้ย แล้วก็ น้ำก็วางใต้พื้นแล้วก็เทปูนทับนะฮะ พื้นห้องน้ำ ก็เอามาโผล่ข้างเนี้ย
ที่มันเกี่ยวไหม
ฮะ
เกี่ยวเกี่ยว
อันนี้ยังดีอยู่ใช่ไหม
อันนี้เองเก่ามันใช้ได้อยู่มั้ง
ใช้ได้อยู่ไหม อืม ไม่ได้ค่อยเปลี่ยน เกลียวเราก็มีนั่นน่ะ พันพันเทพพันเกลียวดูใหม่ ในกล่องในรถอ่ะวิน เทพพันเกลียวอ่ะ ต้องพันใหม่พันใหม่ ดูในแกะดูในกล่องอ่ะนี่ เดี๋ยวต้องพันใหม่ตีแล้วเอาไอ้นี่ กันซึม ต้องใส่กันซึมด้วย เออ ไม่พอ อ่านยาวเลย เราไม่มีตัดตรงนะระวังดีๆ <coughs> ต้องต่อข้างในออกมาก่อนตีแล้วค่อยตัดตัวนี้ หนาปึ๊กเลยไอ้บล็อกสองชั้นเลยละมั้งนี่
ห้าบอกของท่านเลยก็ของ
โอ้ แล้วก็เอาทองไว้ข้างใน ใครเขาบอก
แล้วก็ทางไหน เป็นไปหาประมาณไหนคิดดูบอก
โอ้ตายแล้ว นี่คืองานซ่อมครับ จะยากตรงนี้ยากกว่าเดินใหม่นะงานซ่อม นี่ครับ เล่นกันยาวเลยต้องไปหาซื้อกระเบื้องลายนี้นะ นี่ฮะ ผมต้องไปหากระเบื้องลายนี้ จะมีหรือเปล่าเอาใกล้เคียงก็พอแล้วเนี่ย โอ้ แล้วก็จะต้องเปลี่ยนสารเครื่องกรองตัวนี้นะฮะ นี่ครับจะเปลี่ยนสารเครื่องกรองนะ โอ้มืดมืด นี่ แต่ซื้อคาร์บอนมาแล้วเหลือก็เรซินนะฮะ ต้องออกไปซื้อเรซินหากระเบื้องนะฮะนี่ คืองาน งานต่อไป อ่าพวกนี้หลานกับลูกชายก็ต้องเทปูนไว้รอต่อระบบไว้รอ นี่ผมถ่ายคลิปนี้แล้วก็จะไปแล้วเอาสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะครับ อ่าสวัสดีครับ